สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้กลับมาพบกันอีกกับธรรมะสาระความรู้และกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยครับในช่วงแรกวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปรับฟังการบรรยายพิเศษของท่านรองอธิการบดีท่านพระครูสุธีจริยวัฒน์ด็อกเตอร์วันนี้เป็นตอนที่2ในการบรรยายในหัวข้อเรื่องสถานการณ์การศึกษาในปัจจุบันไปรับชมรับฟังพร้อมกันครับ
ครูพระที่โคราชก็โทรศัพท์มา ไอ้ผมก็คนโคราช คนโคราชเนี่ยชอบจะพูดอะไรแรงๆท่านรองอธิการบดี เงินเดือนผมไม่ออก ผมส่งหมดแล้วครับท่านพระเดชพระคุณ ก็มันไม่ออกเนี่ย2 เดือนนะท่านจะทำยังไงท่านต้องรับผิดชอบเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านยกพระทั้งโคราชลงไปส่วนกลางหน่อย เพราะผมส่งไปส่วนกลางแล้ว ถ้าส่วนกลางไม่ออกให้แสดงว่าส่วนกลางไม่ได้เรื่องบริหารจัดการไม่ดี เพราะโลกทุกวันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ดูเขาบอกว่าการบริหารจัดการต้องมีประสิทธิภาพ ในตัวประสิทธิภาพเขาบอกว่าอะไรเป้าหมายที่หนึ่งต้องมีความคล่องตัวชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ โลกทุกวันนี้เขาไม่ส่งหนังสือกันเป็นเดือน วันเดียวต้องได้ พระเราเนี่ยอยู่ตำบลอำเภอจังหวัดเดียวกันส่งกันเป็นเดือน ขอ สมณศักดิ์ กว่าจะส่งหนังสือให้กันได้เนี่ยส่งไปวางอยู่โต๊ะนี้กว่าจะออกจากโต๊ะนี้ไปหาเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยโต๊ะเลขาจังหวัดเนี่ยเลขาจังหวัดผมอยู่กับเลขาจังหวัดเนี่ย โต๊ะเลขาจังหวัดกับโต๊ะเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อผมอยู่ติดกันนะแต่เลขาจังหวัดไม่ยอมส่งให้หลวงพ่อสักที มันไม่ใช่การบริหารแบบ ปัจจุบันนี้ ไม่ใช่การบริหารแบบศตวรรษที่21ไม่ใช่การบริหารแบบโลกที่เขาเป็นไป เรายังมา กึกกึกกักกักกันส่งโครงการเป็นเดือนกันอยู่ ไม่ได้เรื่อง ผมไม่ชอบเลย ทำงานอยู่ในเนี้ย อึดอัดญาติผมไม่ชอบเลย ขออนุญาตครับผมมีหน้าที่หนึ่งคือเป็นรองอธิการบดีผมเซ็นได้อะผมอยู่ในหลุมขุดหลุมผมก็ หลุมก่อสร้างเขาเอาหนังสือไปเซ็นผมก็เซ็นได้ ผมไม่จำเป็นจะต้องไปกองไว้ที่โต๊ะผม ไม่ต้องไปแอคอาร์ตไม่ต้องไปแสดง ว่าเป็นรองอธิการบดีแล้วนั่งเซ็นที่โต๊ะไม่ต้อง โลกทุกวันนี้เอาความเร็วเอาความคล่องตัวเอาความ สุดยอด นี่ครับเนี่ยเขาบอกแล้วเนี่ยเขาบอกแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ที่6เขาบอกแล้วต้องคล่องต้องเร็ว นี่คือแผนการศึกษา แห่งชาติ ท่านเหมือนกันครับ ไม่ส่งแผน ให้เขาเขาไม่ออกเงินเดือนให้ว่าเขาไม่ได้ เงินรัฐ มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลนะไม่ใช่ของพระเหมือนเดิมแล้วนะ ของพระเหมือนเดิมเงินพระป่ากฐินมาสร้างไปเลยกุฏิสร้างไปเลยแต่เงินมหาวิทยาลัยมันสร้างไม่ได้มันต้องประมูลมันต้องตรวจสอบการเงินมันทำไม่ได้แล้ว ท่านรับเงินไปแล้วสมมุติว่าท่านไม่ไปสอนในโรงเรียน อาทิตย์หนึ่งไม่เคยไปสอนเลยเดือนหนึ่งไม่เคยไปสอนเลยผอ.โรงเรียนฟ้องท่านมานิดเดียวมีปัญหาเป็นเรื่องทันที เป็นเรื่องหนักทันทีสมมติว่าไม่ไปสอน3 เดือนยังรับเงินเดือนอยู่ถ้าเขาฟ้องมาปุ๊บท่านต้อง ส่งเงินกลับ3 เดือนแล้วผิดกฎหมายอีก เพราะนี่คือเงินในระบบราชการ เอาบัดนี้บางองค์เริ่มสีสอนดีป่ะเนี่ย <laughs> ต่อไปครับ ปัญหาการศึกษาไทยครับผมปูให้ท่านทราบเดี๋ยวผมจะเข้าปัญหาการศึกษาไทย เพราะจะเข้าหาเรื่องของท่านครับผมจะย่อ แล้วเมื่อกี้นี่เรื่องทิศทางการศึกษาไทยนี่ย่อให้หมดเรียบร้อยแล้ว จบแล้วต่อไปผมจะยกข้อเข้าเรื่องของพระเดชพระคุณที่จะไปสอนว่า ทุกวันนี้ปัญหาการศึกษาไทยในเด็กคิดไม่เป็น ท่านจะต้องไปสอนให้เด็กคิดเป็นครับ เมื่อกี้นี่ดูเป้าหมายสุดท้ายของการจัดการศึกษาเป้าหมายสุดท้ายของการจัดการศึกษาในยุคสมัยนี้คือ Innovation Innovative Mind Creative Mind สุดท้ายของ แผนการศึกษาแห่งชาติ เด็กจะต้องคิดเป็น Innovative Mind เด็กคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นอยู่ในโลกอย่างมีความสุขแล้วมีความสามารถ แต่ว่า ปัญหาในโรงเรียนของท่านที่อยู่ตามชนบทต่างๆมีปัญหานี้ครับ มีปัญหานี้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดไม่เป็นท่านลองนึกภาพดูโรงเรียนบางโรงเรียนมีเด็กแค่20คนมีครูอยู่4คนเด็ก20คนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นเพราะอะไร ศักยภาพคนสอนครับ ศักยภาพคนสอน เหมือนกับเราท่านทั้งหลายที่จะไปเนี่ยครับ พระเดชพระคุณรูปไหนไปสอนในโรงเรียนแล้ว ห้องเรียนที่ตัวเองสอนสมมติว่ามี4ห้องเรียนห้องเรียนที่ตัวเองสอนไม่ดีขึ้นเลยพระเดชพระคุณพิจารณาตัวเองเลย หลวงพี่อาจารย์พิจารณาตัวเองว่าโอ้โหมี5ห้องเรียนเราสอนอยู่ห้องหนึ่งแล้วมันไม่ดีขึ้นแสดงว่าเราไม่มีศักยภาพเลยเด็กมันยังดื้ออยู่เหมือนเดิมเด็กมันยังไม่ได้เรื่องอยู่เหมือนเดิมมันคิดไม่เป็นอยู่เหมือนเดิมธรรมะอะไรมันก็ไม่รู้เรื่อง ยุติบทบาทหยุดสอนไป เรียนเลย ไปพัฒนาตัวเองใหม่ อายครูในโรงเรียน เราจะไปสอนให้เขาดูเราแล้วนะครับผมมีคติหนึ่งเมื่อวานผมเล่าให้พระครูบาอาจารย์อยู่ในนี้ฟังว่าผมมีคติหนึ่งกับคณะอาจารย์อยู่ที่มมร.วิทยาเขตอีสานทั้งหมดเนี่ยเราคุยกันว่าถ้าเด็กมาเรียนที่มมร.วิทยาเขตอีสานเนี่ยเด็ก1,000 คนเนี่ยที่มาเรียนอยู่ที่เนี่ย เราทำให้มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไม่ได้เราอย่าลิไปสอนชาวโลกเขามหาลัยสงฆ์ยังไม่ได้เรื่อง ถ้ามหาวิทยาลัยสงฆ์ไม่ได้เรื่องอย่าไปสอนโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ให้เขาด่า เด็กที่มาเรียนกับเรา1,000 คนเนี่ยมันมาจากโรงเรียนทั่วภาคอีสานเนี่ย ถ้ามันไม่ดีขึ้นอย่าส่งครูพระไปสอนในโรงเรียนต่างๆอายเขา ผมคิดแบบนี้ เด็กผมต้องดีขึ้น เด็กมมร.ต้องดีขึ้นมันสำมะเลเทเมามาจากโรงเรียนเดิมมันเป็นนักเลงไล่ตีหัวคนมาจากโรงเรียนเดิมมันมานี้มันต้องดีขึ้นมันเคยกินเบียร์วันละ10 ขวดมันต้องลดเหลือ2 ขวด มันต้องลด มันต้องเรียบร้อยขึ้นมันต้องคิดได้คิดเป็นเราคิดแบบนี้ ท่านเหมือนกันสอนอยู่ในโรงเรียน ห้องของตัวเองที่สอนเนี่ย เขามองแล้วว่า ต้องดีขึ้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ยพิจารณาตัวเอง พิจารณาเลย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดไม่เป็นผลการวิจัยบอกว่า สมรรถนะเด็กไทยทุกวันนี้ ขาด ความกระตือรือร้น เป็นผู้นำไม่ได้เป็นผู้นำไม่ได้คนที่จะเป็นผู้นำได้ดีต้องเป็นผู้ตามที่ดี มีผลวิจัยออกมาว่ามีผลสำรวจมีผลความคิดเห็น ว่าคนที่จะเป็นผู้นำได้ดีที่สุดคือต้องเป็นผู้ตามที่ดีที่สุดมา อยู่ๆไม่ใช่จะมาเป็นผู้นำเลย ผมจำไม่ได้ว่าเจ้าของบริษัทอะไร ในประเทศไทยนี่แหละ ลูกจบมาจากต่างประเทศให้ลูกไปทำงาน เอาเงินเดือนในบริษัทตัวเองลูกก็ไปถามว่า พ่อทำไมมีเงินเป็นพันล้านให้ผมมาอยู่อย่างเงี้ย พ่อบอกว่าเธอจะดูแลบริษัทของพ่อต่อไปเธอต้องทำงานให้เป็นทุกอย่างในบริษัทเธอต้องไปเป็นลูกน้องก่อน เขามองเราแล้วเราไปในโรงเรียนครูเขามองเราแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำคัญเลย เราไปอยู่ในตำแหน่งไหนสมมติท่านไปอยู่ในตำแหน่งครูพระชั้นม.2 เผอิญในครูพระชั้นม.2 นั้นเคยมีพระรูปหนึ่งมาสอนแล้วท่านออก ท่านคิดเลยนะให้ท่านคิดเลยพระเดชพระคุณว่า เขาจะดูท่านว่า ท่านจะสอนได้ดีเท่ากับองค์เดิมไหม สอนได้ดีเท่ากับรูปเดิมไหม เขาจะเปรียบเทียบท่านเลย ไม่ต้องเอาอะไรมากครับพระเดชคุณผมมาอยู่ที่นี่วิกฤตอีสาน หลวงพ่อวัดธรรมดกทำไว้ดี ท่านเป็นรองอธิการบดีท่านทำไว้ดีท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ อยู่ๆท่านตั้งผมเป็นรองอธิการบดีเนี่ยถ้าผมทำไม่ดีเท่าท่านนะ ผมตายครับ เขามองกันทั้งจังหวัด เหมือนกับเราไปเป็นครูพระเนี่ยเขาก็จะมองเราทั้งโรงเรียน สอนดีเท่าองค์เดิมไหม นี่ ประเด็นท้าทายของพวกเรา มีอยู่ว่า ตอนนี้ อันนี้ ย่อๆว่าการแข่งขันกันเอง อย่างไม่มีเป้าหมายไม่มีทิศทาง แข่งขันกันทางการศึกษาแบบไม่มีเป้าหมายไม่มีทิศทาง ทั้งที่เขามีเส้นทางไว้ให้แล้ว แต่วิ่งไปจนเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาออกข่าวหนังสือพิมพ์นั้นหนังสือพิมพ์นี้ล่าสุดนี้มีชื่อวิทยาเขตอีสานอยู่ด้วยหลายคนโทรศัพท์มาหาผมบอกว่า17หลักสูตร7สถาบัน18หลักสูตรสกอ.เข้าตรวจ7สถาบัน18หลักสูตร ไม่ผ่าน8หลักสูตร ได้ยินข่าวว่ามมร.วิทยาเขตอีสานเปิดปริญญาเอกเขามาตรวจสอบไม่ผ่านใช่ไหมแสดงว่าอ่านหนังสือพิมพ์ไม่จบ ผมก็เลยบอกไปอ่านหนังสือพิมพ์ใหม่ เขามาตรวจที่นี่สกอ.เขาจะตามตรวจปริญญาเอกทุกแห่งทั่วประเทศเขามาตรวจแล้ว17หลักสูตร7สถาบัน7สถาบันตรวจเรียบร้อยแล้วก็คือผมหนึ่งในนั้นก็คือวิทยาเขตอีสานของเราเนี่ยหนึ่งในนั้นถูกตรวจเรียบร้อยแล้ว ผลของการตรวจเขาแจ้งในที่ประชุมเรียบร้อยแล้วผ่านอย่างไม่เป็นทางการก็คือยังไม่มีหนังสือมาบอกว่าผ่าน เขาตรวจไปแล้ว7สถาบัน18หลักสูตรแต่มีหลักสูตรไม่ผ่านอยู่8หลักสูตร เขาเขียนแค่นี้ข่าวก็ไปบอก หลายๆคนก็บอกมหามกุฏวิทยาเขตอีสานปริญญาเอกไม่ผ่านไม่ผ่านได้ยังไงคนที่สอนปริญญาเอกอยู่ที่นี่เป็นอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์สารรัตนะดังที่สุดในภาคอีสานเป็นคนทำ บริหารการศึกษาที่มข.จนโด่งดัง ตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ ไม่ผ่านให้รู้ไป
ช่วงไขปัญหาพญาภาษีวันนี้ครับท่านพระครูธรรมาพิสมัยด็อกเตอร์ท่านนำพญาอีสานมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับไปรับชมรับฟังพร้อมกันครับ
คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปศึกษาก็บ่มีความรู้ ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการในขณะนี้ อาตมาพระมหาสมัยภาสุโกกลับมาพบพ้อกับบรรดาสาธุชนอีกคือเก่าคือเดิมแล้ว ได้นำผญาภาษิตมาฝากกับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับฟังรายการ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลอันนี้เป็นไปตามความเป็นจริงที่เราได้ยินได้ฟัง คนเฮานี่ คันเป็นกบอยู่ในกะลา บ่ได้เปิดกะลาแล้วออกไปสู่โลกภายนอกก็สิบ่เห็นอิหยัง คือจั่งสมัยเป็นเด็กน้อย อาตมาคิดว่าเอ๊ะ โลกแผ่นนี้นี่หรือว่าโลกใบนี้ มีตั้งแต่จังหวัดโคราชบ่ พอตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาได้ไปหันได้ไปนี่ก็รู้ว่าโลกเฮามันเป็นแดนไกลมีทวีปนั้นมีทวีปนี้ต้องศึกษาแล้วก็ต้องออกไปเขาสิเห็นนั่นเห็นนี่ นั่นแหละที่เพิ่นบอกว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปศึกษาก็บ่มีความรู้หรือว่าคันบ่ไปร่ำเรียนก็บ่มีความรู้ คนเฮานี่เกิดมานี่ต้องเรียนรู้จากพ่อจากแม่ก่อนเป็นเบื้องต้น การศึกษา การเรียนรู้ทำให้เกิดมีประสบการณ์ทำให้เกิดมีปัญญาเพราะฉะนั้นบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการนี่ ปัญญาหรือว่าความรู้เฮ็ดให้เฮาเฉลียวฉลาดเฮ็ดให้เฮารู้จักปัญหาแล้วแก้ปัญหาได้แม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็แก้ปัญหาโดยปัญญา เพราะฉะนั้นปมปัญหามีอยู่108ประการแต่ว่าคนเฮาเฮ็ดจั่งใดค่อยสิผ่านพ้นปัญหาไปได้ก็ต้องอาศัยปัญญาปัญญาคือความรอบรู้ คือความเห็นแจ้งความรู้แจ้ง ภาษาพระเพิ่นบอกว่ารู้ในจิตรู้ในจิตที่คิด รู้ในสิ่งที่ทำ รู้ในคำที่พูดรู้จุดประสงค์รู้ตรงความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้ารู้ตามตรงความเป็นจริงกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นคือรู้ตามหลักทางพระพุทธศาสนา ถ้ารู้ตามทางโลกก็คือว่า รู้ใน เนื้อหาวิชาการความรอบรู้ทั่วๆไปแล้วนำมาแก้ไขปัญหาชีวิต นี่แหละบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ปัญญาเกิดจากสุจิปุริแล้วสิเฮ็ดให้เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มื้อนี้อาตมาได้นำผญาภาษิตมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับฟังรายการอยู่เนี่ย เป็นต้นว่าในเรื่องของ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลอาตมาก็ได้บอกไปแล้วให้บรรดาคณะญาติโยมไปศึกษาสร้างประสบการณ์ในชีวิตแล้วเฮาสิแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ง่าย แล้วก็คันบ่ไปร่ำเรียนหรือว่าคันบ่ไป เรียนรู้ก็สิบ่เกิดปัญญาก็ขอฝากไว้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนสุผู้สุคนในการที่สิพัฒนาชีวิตเจ้าของโดยให้ออกจากบ้านสิเห็นด่านแดนไกลให้เจ้าไปศึกษาสิมั่งมีความรู้ขอเจริญพร
ช่วงนี้ไปชมกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยในช่วงรอบรั้วมมรครับ
แบบไม่ให้ใครได้ยิน ว่า ส่วนกลางจะเป็นยังไงช่าง ขอใช้คำว่าช่าง เราจะทำของเราให้ดีที่สุด เขาจะว่ายังไงมาเราจะทำตามเขาแล้วทำให้แบบโกรธแค้นโกรธเคืองกับอะไรกัน แต่พูดเพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ ปลุกให้ตื่น เป็นอาจารย์มีเงินเดือนกินเงินเดือนเขาเนี่ยถ้าไม่ทำงานมันอายเด็กๆที่เราสอนถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์ ก็สู่ตำแหน่งทางวิชาการ โครงการนี้คือโครงการ เว็บไซต์ มีบริษัทที่ดังที่สุดเดิมทีทำให้กับใหญ่ในมอนเรศวร ไม่ได้ 5จำนวนอาจารย์ต่างชาตินานาชาติ มีพระ ลูกศิษย์เราอยู่ที่นี่รูปหนึ่งเรียนจบปริญญาตรีเรียนจบสุดยอดขนาดไหน พระชาวต่างชาติชื่อว่ายูเกสสาขยะเราจบแล้วเราทำเรื่องไปส่วนกลางบอกจ้างไม่ได้
จุดเด่นไหมของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เด่นมากนะ เด่นอันไหนก็เป็นไง ด้อยอันนั้นจำไว้เลย เหรียญมีสองด้านเสมอ เราประกาศตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ และเรามีปรัชญาของเราเองว่าไง เคยอ่านบ้างไหมเนี่ย เคยอ่านไหม เป็นอะไร เลิศทางวิชาการตามแนวพุทธศาสนาใครบ้างที่เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าเรามีปรัชญานี้ยกมือขึ้น ไม่ต้องเขิน ไว้เชิงไว้ก่อนนะฮะ ถ้าผมไม่ขึ้นยิงตัวนี้ให้ก่อนผมถาม
มีคนนั่งอยู่ที่นั่น 4-5 คน ทั้งที่เกษียณแล้วและก็ยังอยู่ ผมไปเข้าทำงานเดือนแรก ผมก็สังเกตว่ามันทำอะไรบ้าง ตอนมัธยม แต่ก่อนมันจะมีโรงเรียนวชิระมกุฎมีไผ่ดำพวกนี้ขึ้นโกเมฆขึ้นกับมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เขากำลังเคลียร์กันพรบอยู่ตอนนั้น หายไป กลับมา เดือนที่สอง ผมอึดอัดผมทำไม่เป็น ผมเริ่มทำงานของผมเอง เอานั้นมาทำเอาอันนี้มาทำ คุยกับอาจารย์วศินครับ เดือนที่สามอาจารย์วศินอินทสระเรียกผมคุยว่า คุณ มาทำงานครบ3 เดือนแสดงว่าแกก็ดูเหมือนกัน คุณคิดยังไง ผมก็อธิบาย
รักชาติรักศาสนา รักชาติรักศาสนารักองค์มหากษัตริย์ไทย บูชาไว้เหนือดวงใจขอให้ชาติไทยอยู่ยงคงมั่น หากใคร มาสู้มีศัตรูมารุกรานพวกเราจงรวมใจกันใครมารุกรานกัดฟันทันที กะจังว่าดีเหลือล้นในคนทุกคนหักกันมันแกนโยต่างแดนหักกันนี่ก็ได้โอ้ยเหนือใต้ห่วมภาคกลางสำคัญมันอยู่ที่ใจ สำคัญมันอยู่ที่ใจชื่อว่าคนไทยแล้วไม่มีหนี คนไทยรักสามัคคีคนไทยรักสามัคคีชีวิตต้องดีชาติไทยยังอยู่คนไทยเราสู้เพื่อชาติยืนยง พระศาสนาของไทยพระศาสนาของไทยศูนย์รวมน้ำใจคนไทยทั่วถึง เรามีคำสอนพระองค์ เรามีคำสอนพระองค์อีกทั้งพระสงฆ์ให้เรากราบไหว้พวกเราทั้งหลายได้อำนวยการ กะจังว่าดื้อทุกท่านพระกรรมการในมาทุกฟังมารวมพลังน้ำใจให้ได้เอาสิได้แม่นอยู่ดี รู้รักรู้สามัคคีรู้รักรู้สามัคคีมันทำความดีเทิดไทยในหลวงคนไทยใกล้ไก่ทางปวง คนไทยใกล้ไก่ทางปวงรักพ่อในหลวงองค์พ่อยิ่งใหญ่ศูนย์รวมน้ำใจคนไทยทั่วแดน รักพ่อให้ทำเพื่อพ่อรักพ่อให้ทำเพื่อพ่อทุกคนต้องรอทำดีสักหน อย่าเบ่งแยกชั้นปวงชน อย่าแย่งแบ่งชั้นปวงชนคนไทยทุกคนรักท้องถิ่นกูเราถือกำเนิดในแผ่นดินไทย บ่ว่าไก่ว่าไก่เฮาคนไทยฮักกันมันแกนพวกแฟนๆสามัคคีกันไว้ กันไว้เอ้ยกันไว้กันไว้เฮาสิได้แม่นอยู่ดีมันคงดำรงประชาชาติที่ใต้ลมบารมีพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน สมเด็จพระภูมิพล สมเด็จละพระภูมิพลทรงระบีพระปวงชนละพระสงฆ์นิกรไทยอยู่ต้องกันด้วยจิตใจ อยู่ต้องการด้วยจิตใจซื้อจ่ายสิ่งใดให้จงประหยัดให้เราขจัดถึงความฟุ่มเฟือยให้เราขจัดถึงความฟุ่มเฟือยให้ทำไรนาส่วนผสม ให้ทำไรนาส่วนผสมเราจะอยู่อุดมมีกินมีใช้เศรษฐกิจพอเพียงนั้นไง เศรษฐกิจพอเพียงนั้นไงโปรดจงนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่าหลงเมามัวซื้อเขามากินอย่าหลงเมามัวซื้อเขามากิน ในน้ำเฮาให้มีป่า ในนาเฮาให้มีเขาเฮ็ดเอาทำเอาปลูกผักปลูกมีปลูกมีปลูกฟักปลูกแฟงบักแตงบักเตาบักถั่วฟักเงาบักมีบักเวิร์นกล้วยนำว่าสุกเรื่อง กล้วยนำว่าสุกเรื่อง ก็มีไหวแม่นสุแนวมีทั้งบักเงวบักม่วงบักมีบักเอวบักม่วงบักมีในคอกก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงปลาโคตรสาไว้พร้อมก็มีไหวแม่นสู่อันอยู่อย่างพอเพียงนั้นแสนดีสูงไม่มีความทุกข์เข้ามายุ่งเกี่ยวพ่อหลวงพาองค์เดียวทรงดำดี
นั่นคือทั้งหมดของรายการไอดินกลิ่นธรรมของเราในสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมหากมีข้อแนะนำหรืออยากติชมรายการ
ไว้
และดูรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบเจอกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้
ไม่สวมหมวกนิรภัยไม่สวมหมวกนิรภัยมันยากหรือไรทะเลกับความตายขับขี่มีอันตรายขับขี่มีอันตรายท่องจำเอาไว้อย่าได้อวดเก่งไม่ต้องรีบเร่งรีบผ่าไฟแดงเข็มขัดรัดไว้เถิดนา
วันนี้สวัสดีครับ
เข็มขัดรัดไว้เถิดนาเกิดเหตุขึ้นมาปลอดภัยเข้มแข็ง อย่าเที่ยวขับปาดขับแซงอย่าเที่ยวขับปาดขับแซงขับรถทุกแห่งต้องมีวินัยขับรถทุกแห่งต้องมีวินัย คนไทยอย่าใจมักง่าย คนไทยอย่าใจมักง่ายรักษากฎหมายจราจรเด้อทานตั้งสติก่อนออกจากบ้านจากบ้านไว้จากบ้านจากบ้านอย่าหานกล้าเมียนฟ้าปืนยามเมามึนกินเหล้าหูว่าโตเมาก็จะได้คิดอ่านย่อมพี่บ้านพ้นบ่แม่นเสี่ยวเจ้า เสี่ยวเจ้าเอ้ยเสี่ยวเจ้าเสี่ยวเจ้า ตายแล้วเหตุจังไหนโอ้ยนั่นละนานวลนวลนา ละนานวลนวลนารักษาวินัย กันเด้อรักษาวินัยโอ้ยกันเด้อกันเด้อกันเด้อโอ้ยกันเด้อ